สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันนะคะ เกี่ยวกับเอกสารชุดหนึ่งที่เราได้รับมาเอ่อซึ่งสะท้อนความกังวลของประชาชนนะคะ เรื่องสถานการณ์แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในบ้านเรา โดยเฉพาะประเด็นที่เอกสารพวกนี้ชี้ว่าเอ่อมันส่งผลกระทบต่อโอกาสทำงานของคนไทยเราเองอะค่ะ
ครับ
มีส่วนหนึ่งในเอกสารที่ อืม น่าสนใจนะคะ คือเขาฉายภาพให้เห็นเลยว่ามีแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาทำงานในตลาด ในร้านค้า
ครับผม
ซึ่งเป็นงานที่คือผู้เขียนเอกสารมองว่า จริง ๆ แล้วคนไทยก็น่าจะทำได้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นขายของบริการหรือหรืองานใช้แรงงานทั่วไป ภาพแบบนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มความกังวลที่เขาอยากนำเสนอค่ะ
ใช่เลยครับ และประเด็นสำคัญที่เอกสารเหล่านี้พยายามจะสื่อ ไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อการแข่งขันในตลาดงานเท่านั้นนะครับ แต่ผู้เขียนเขาเชื่อมโยงไปไกลกว่านั้นเยอะเลย คือในมุมมองของเขาเนี่ยปัญหานี้มันโยงไปถึงเศรษฐกิจ สังคมเอ่อไปจนถึงความมั่นคงของประเทศได้เลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังพูดถึงความกังวลเรื่องอาชญากรรม หรือแม้กระทั่งการค้ามนุษย์ที่อาจจะแบบว่าเกี่ยวพันกับการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยครับ
อืม พอพูดถึงผลกระทบกว้างขนาดนี้ก็น่าสนใจนะคะ เรามาลองขยายความกันหน่อยดีไหมคะ เอกสารเหล่านี้มองว่าถึงแม้เอ่อการจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอาจจะอาจจะทำให้ผู้ประกอบการประหยัดค่าจ้างได้ก็จริง แต่ว่ามุมมองที่สะท้อนออกมาคือ การทำแบบนี้มันเหมือนไปทำลายโอกาสของคนไทยเราเองอะค่ะ
ครับผม
ทำให้คนไทยบางส่วนว่างงานไปเลย หรืออาจจะโดนกดค่าจ้างให้ให้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำ
ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เอกสารชุดนี้นำเสนอนะครับ ก็คือบทบาทของผู้ประกอบการโดยเฉพาะพวกร้านค้าต่างๆ ว่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไง คือมีการเสนอแนวทางที่ค่อนข้างเอ่อชัดเจนตรงไปตรงมาเลย
ยังไงคะ
คือเสนอให้ร้านค้าเนี่ยเลือกจ้างแรงงานผิดกฎหมายชาวกัมพูชาไปเลย แล้วก็หันมาจ้างคนไทยแทน
อ๋อ ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ ซึ่งในเอกสารมองว่า อันนี้ไม่ใช่แค่ทำตามกฎหมายนะ แต่เป็นการแบบว่าแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อประเทศชาติด้วย
ประเด็นเรื่องความรับผิดชอบต่อชาติเนี่ย อืม น่าสนใจนะคะ เหมือนยกระดับปัญหาขึ้นไปอีก จากแค่เรื่องจ้างงานธรรมดา
ใช่ครับ
กลายเป็นเรื่องเอ่อหน้าที่พลเมืองไปเลย ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เอกสารเน้นเหมือนกัน เรื่องความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในสังคม ไม่ใช่แค่ร้านค้าอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ เอกสารไม่ได้ชี้ไปที่ผู้ประกอบการอย่างเดียว แต่ยังเรียกร้องไปถึงเอ่อประชาชนทั่วไปด้วย
ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ช่วยกันสอดส่องดูแลถ้าเจอถ้าเห็น หรือมีเบาะแสเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่ที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตาม ก็ขอให้แจ้งหน่วยงานรัฐที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง
อย่างเช่น กรมการจัดหางาน
ใช่ครับ ที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายต่อไป คือในมุมของผู้เขียนเอกสารเนี่ย การแจ้งเบาะแสก็เป็นวิธีที่ประชาชนทั่วไป จะมีส่วนร่วมช่วยแก้ปัญหานี้ได้
อืม ดูเหมือนว่าเอกสารชุดนี้ เขาไม่ได้แค่วิเคราะห์ปัญหานะคะ แต่ยังชี้ทางออกให้ค่อนข้างชัดเจนเลย
ครับผม
ทั้งในระดับผู้ประกอบการ แล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนด้วย
ครับ แนวทางที่เสนอมาก็จะเน้นไปที่เอ่อการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็การทดแทนแรงงานเป็นหลัก ซึ่งก็สะท้อนความต้องการที่ชัดเจนของผู้เขียนเอกสารชุดนี้ครับ
งั้นก็พอจะสรุปได้ว่า เอกสารที่เราคุยกันวันนี้ สะท้อนความกังวลมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับปัญหาแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย แล้วก็ผลกระทบที่เอกสารระบุว่ามีต่อการจ้างงานคนไทย พร้อมกับมีข้อเรียกร้องที่เอ่อชัดเจนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งจากฝั่งธุรกิจเอง แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วย
หนุนให้จ้างคนไทยแทน ตามแนวทางที่เอกสารนี้นำเสนอเนี่ย มันยังมีมิติอื่น ๆ อีกไหมที่เราอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติม เพื่อให้เราสามารถจัดการกับปัญหาแรงงานข้ามชาติ ซึ่งเอ่อมันซับซ้อนนะ แล้วก็เกี่ยวพันกับหลายปัจจัยมาก ๆ จะจัดการยังไงให้มันยั่งยืน ให้มันรอบด้านมากขึ้นในระยะยาว อันนี้เป็นเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ